มาค่ะมาทองคำแห้งแล้วนะคะ เรามาดูกันว่า ดึงออกมาแล้วจะใส่ชมพูไหมนะคะ เพราะว่าเนี่ยล่ำลือมากนะคะ ว่าลอกออกมาแล้วผิวจะใสมากค่ะทุกคน ดูนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะอุ้ยชมพูมากเลยอ่ะ ชัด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 ๆหน่อย ชัดชัดๆหน่อย อือหือ นี่ ทุกคนค่ะ ใครที่เป็นสิวเซียน ใครที่รูขุมขนกว้าง ใครที่อยากหน้าใส ใครที่อยากหน้าเนียน ใครที่อยากทุกอย่างเลยนะคะ พี่งามบอกเลยว่าตัวนี้ปังมากค่ะทุกคน จัดเต็มเลย ผิวชมพูมาก เธอคิดถึงฉัน อื้อหือ อื้อหือ สวยอ่ะ จะให้ดูทุกคนนะ ให้เห็นแสงก่อน แสงจ๋า รอพี่ก่อน อย่าเพิ่ง นะคะ สวยเลยอ่ะ สวยมาก เราไม่เจ็บนะคะทุกคน แล้วแบบว่าทำให้แบบผิวของเราน่ะ อุ้มชุ่มชื้นมาก แล้วก็แบบผิวเนียนมาก ดูค่ะ เนี่ย ใครที่นะคะ มีสิว รอยสิว รอยสิวเซียนต่างๆ อยากผิวใส อยากผิวชมพู อยากผิวเรียบเนียนนะคะ อยากผิวชุ่มชื้น อยากหน้าเรียว อยากทุกอย่างนะคะ ต้องไปนะคะ ไหนล่ะ ซองมัน <laughs> นี่ เนี่ยค่ะ มาทองคำนะคะ หนึ่งซองหนึ่งหน้านะคะ ถ้าเราจะลงคอด้วยจะดีมากนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คอของเราเนี่ยกระชับแล้วก็ตึงตึงตึงรู้แต่พี่ยามชอบลงหลังมากมากเลยหน้าพี่ยามใสมากเลย <laughs> นี่ค่ะ สวยมากค่ะทุกคนไปจัดนะคะ ต้องไปปัก